สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอเคครับจารย์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเรื่องของการอัพวิดีโอลงไปใน YouTube นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่สตูดิโอของ Channel ของเพื่อนๆก่อนนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ Create ครับอ่าจะมีบอกว่าอัพโหลดวิดีโอนะครับเพื่อนๆให้กดที่อัพโหลดวิดีโอตรงนี้นะครับหลังจากนั้นจะมีกล่องหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับเป็นการเลือกไฟล์ในการอัปโหลดนะครับเราก็สามารถเข้าไปเลือกไฟล์ได้เลยครับเครื่องฟอกอากาศอันนี้นะครับผมก็จะอัพไฟล์ลงไปนะครับปึ๊บดับเบิลคลิกครับเพื่อนๆปู้มันจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นครับหลังจากนั้นครับจะมี step การใส่รายละเอียดนะครับของวิดีโอนะครับที่เรากำลังอัปโหลดสังเกตว่าด้านล่างนะครับเพื่อนๆในกล่องตรงนี้นะครับจะมีเปอร์เซ็นต์การอัปโหลดอยู่นะครับว่ารอกี่นาทีอะไรยังไงนะครับในระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถใส่รายละเอียดของเราเข้าไปได้นะครับตรงนี้ผมทำวิดีโอรีวิวนะครับเครื่องฟอกอากาศนะครับเราก็ใส่เข้าไปครับรายละเอียดของผมตรงนี้ผมต้องการว่าเป็นรายการของผมนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆอยากตั้งเป็นรายการอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการออกทริปลองรีวิวนะครับออกทริปลองรีวิวนะฮะเครื่องฟอกอากาศราคาไม่ถึงพันเป็นยังไงอ่าอย่างนี้นะฮะการสร้าง title นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องสร้าง title ให้มันดูแล้วรู้สึกว่าน่าดูหรือน่าสนใจนะครับก็คือเป็นลักษณะที่ผมตั้งเฮ้ยราคาไม่ถึงพันนี่เป็นยังไงนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับจะได้เข้ามาดูว่าเครื่องฟอกอากาศไม่ถึงพันเนี่ยเป็นยังไงนะฮะในในรายละเอียด description เนี่ยผมแนะนำนะครับเพื่อนๆให้เราใส่รายละเอียดลงไปบ้างนะครับเพราะว่าตัว YouTube เนี่ยจะจับ keyword ใน description ด้วยนะครับนอกจากที่ title แล้วนะครับว่าการค้นหาของคนอื่นเนี่ยจะเจอวิดีโอของเราไหมนะครับเราอาจจะอธิบายสั้นๆนะครับเช่นเครื่องลองอ่ะลองซื้อเครื่อง <coughs> ฟอกเครื่องฟอกอากาศนะฮะราคาไม่ถึงพันบาทถูกมากๆอ่าเห็นไหมครับผมพยายามใส่นะครับ keyword ที่เราอยากให้จับก็คือเครื่องฟอกอากาศนะครับราคาไม่ถึงพันนะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับใช้ได้จริงไหมอ่าดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ใส่เข้าไปให้มันดูแบบ keyword จับได้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นครับข้างล่างตรงนี้นะครับ thumbnail นะครับ thumbnail คืออะไรครับ thumbnail ก็คือการใส่รูปปกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมทำรูปปกไว้แล้วนะครับผม รูปปกผมก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ cover นะผมสร้างเอาไว้นะครับรูป ผมก็เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกรูปเข้าไปนะฮะอ่า รูปก็จะขึ้นมาครับ occtrip เครื่องฟอกอากาศราคาหนึ่งบาทครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าของใครที่ยังไม่มีรูปไม่สามารถอัพรูปได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆต้องไปทำเรื่องเปิดขออัพรูปก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ ใส่ title ใส่ description นะครับ ใส่ thumbnail นะครับ อ่า playlist นะครับ เราอยากให้อ่าตัววิดีโอของเราเนี่ยอยู่ playlist อะไรนะฮะ เราก็เลือกไว้นะครับว่าอยู่ที่ playlist ไหนนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้เยอะเลยนะฮะ รายการของ occtrip Channel นะครับ รายการนี้มันคือรายการocctrip ลองรีวิวนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สร้างสร้างอ่า playlist นะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่ new playlist ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่นี่ในกรณีนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือocctrip ลองรีวิวอ่ากดเข้าไปนะครับ playlist นี้สามารถเลือกได้หลาย playlist นะครับ หมายถึงว่าวิดีโอตัวนี้จะอยู่ใน playlist ที่เราเลือกนะครับ เช่นผมบอกว่าocctrip ลองรีวิวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยอยากให้ไปแสดงอยู่ใน playlist ของรายการมันใช่หรือว่าด้วยนะฮะ มันก็จะไปอยู่ติ๊กได้สองอันนะฮะสามอันสี่อันก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้ผมอยากให้มันอยู่ที่occtrip ลองรีวิวเท่านั้นนะครับผม โอเค แล้วก็กด done นะฮะ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าวิดีโอก็จะถามว่าวิดีโอของคุณเนี่ยสร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่านะครับ อ่า ก็จะมีติ๊กนะครับ อ่า คุณทำมาเพื่อเด็กนะ หรือคุณไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กนะฮะ อันนี้มันเป็นอ่าที่ต้องทำเพิ่มเพราะว่ามันมีอ่าเรื่อง YouTube กับ คอปป้านะครับที่เกี่ยวกับสิทธิของเด็กนะครับ อันนี้ถ้าเราเลือกไปที่โหมดของเด็กนะฮะ อ่า ก็วิดีโอเราถามว่าจะมีโฆษณาขึ้นไหม มีนะครับ แต่ว่าตัว YouTube จะไม่เก็บ stat นะครับ แล้วก็จะเป็นการ random โฆษณาขึ้นมา ซึ่งจะทำให้รายได้ของวิดีโอเนี่ยน้อยลงนะฮะ อ่า ส่วนอันนี้เราไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กอยู่แล้วนะครับ เราก็เรียกว่าไม่ใช่เพื่อเด็กนะฮะ อ่า หลังจากนั้นเรากด show more ตรงนี้หน่อยครับปึ๊บ อ่า เราก็จะเจอ อ่า ตรงนี้ครับ สิ่งสำคัญนะครับ ตรงนี้ครับ แท็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญพอๆกับตัว title หรือ description เลยนะครับ ว่ามันจะเอาไปให้คนค้นหาแล้วเจอวิดีโอเรานะครับ ตรงนี้เราใส่แบบชัดเจนเลยนะครับ เช่น เป็นเครื่องฟอกอากาศเราใส่เครื่องฟอกอากาศไปเลยครับ เครื่องฟอกอากาศนะฮะเห็นไหมครับ กดแท็บครับ แล้วก็มีอะไรครับ ราคาถูกเครื่องใช้ไฟฟ้าดีกว่า เครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้า อ่า นะครับ ราคาถูก อ่า พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ราคาถูก โอเค อ่า นึกอะไรได้เราใส่ไปเลยครับตรงนี้ ถ้าใคร search มามันจะได้ติดวิดีโอเราเข้าไปด้วยนะครับ มันสำคัญมากนะครับ เราทำวิดีโอก็อยากให้คนเพื่อนๆคนอื่นเห็นนะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากที่เราใส่แท็กแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลืมอธิบายส่วนข้างบนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของการ อ่า เสียเงินนะครับ เช่น เราเสียเงินกับ YouTube เพื่อให้วิดีโอตรงเนี้ยเป็นการโปรโมทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ซื้อนะฮะ เราก็ปล่อยข้ามไปเลยครับ ผมเรามาใส่ตรงแท็กนี้ครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมานะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะครับ เลื่อนลงมาครับ อ่า <coughs> หลังจากนั้นครับ เราจะกด next ครับ อ่า นี่คือการทำงานของหน้า detail นะครับ ต่อไปเราจะไปการสร้างรายได้นะครับ ผมกด next ครับ พอเข้ามาในในในหน้าการสร้างรายได้นะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเปิดอ่าการสร้างรายได้กับวิดีโอที่เราเพิ่งอัพโหลดอันนี้ไปหรือเปล่านะฮะ ให้เรากดที่ select ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เลือกเลือก on นะฮะ กด done นะฮะ อ่า ข้างล่างก็จะบอกว่าวิดีโอที่ขึ้นนะครับ ในวิดีโอของเราอันเนี้ยมีแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้คือกำหนดเลยว่าเขาจะขึ้นแบบเนี้ยแน่ๆ เราไม่สามารถปิดได้นะครับ แบบที่สองคือขึ้นเป็นบาร์ข้างล่างครับ แบบที่สามเป็นการ์ดด้านซ้ายครับ และไอ้การ์ดด้านเป็นการ์ดด้านขวาครับ แล้วก็เป็นวิดีโอแบบ skip ได้นะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอแบบห้าม skip นะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ติ๊กถูกติ๊กผิดได้นะครับ แต่ช่อง occtrip ของเราเนี่ยเราอยากให้เพื่อนแบบกด skip ได้แล้วกันนะครับ แม้ว่าการกด skip เนี่ยทำให้รายได้เราน้อยก็ตาม แต่เราก็เห็นใจนะครับ บางทีเราไม่อยากรอ นะฮะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ ดูแล้วก็ไม่ไม่กด skip ได้ก็ ถือว่าดีมากเลยครับผม <laughs> เอาต่อไปเลยนะครับผมตำแหน่งของวิดีโอที่การในการแสดงนะครับ ก็จะมีให้เราติ๊กเข้าออกได้นะครับ ก็คือเวลาเรากดวิดีโอเราเนี่ยเริ่มต้นเป็นโฆษณาก่อน แล้วค่อยเข้าวิดีโอเรานะครับ ซึ่งมันเป็นการสุ่มนะครับเพื่อนๆอ่า YouTube จะทำจะสุ่มโฆษณาให้เราบางทีเรากดมาเราอาจจะไม่เห็นโฆษณาก็ได้นะครับ แต่บางครั้งก็จะมีนะครับ ก็คือตรง before นะครับ อันนี้นะครับเป็น after ก็คือหลังจากวิดีโอเราจบนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นนะฮะ อันนี้ก็มันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ ระหว่างวิดีโอครับ คือระหว่างเราดูเนี่ย มันจะสุ่มใส่ เช่นเวลาที่สามที่นาทีที่สามนาทีที่ที่ห้านาทีที่สิบอะไรเงี้ยครับ มันจะขึ้นมาตามนาที ซึ่งตรงนี้เราสามารถ manage เองได้นะครับผม แต่ถ้าเราติ๊กอย่างเงี้ย มันจะสุ่มวางให้เรานะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้นะฮะ ในการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้ โอเค เราได้เสร็จหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ next หน้าต่อไป หน้าต่อไปนะครับ เป็นหน้า อ่าเป็นเรียกว่าเป็นการตรวจสอบวิดีโอของเราดีกว่านะครับ จริงๆการตรวจสอบวิดีโอของเราเนี่ยทาง YouTube จะเป็นคนตรวจสอบให้นะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะเราสามารถตรวจสอบเองได้ก่อนนะครับ เพื่อลดภาระให้ในการ YouTube นะครับว่าเขาจะตรวจอะไรยังไงนะฮะแต่เราตรวจสอบเองได้ก่อนอยู่แล้วว่าอ่าเช่นอย่างนี้นะฮะวิดีโอเราเนี่ยเป็นวิดีโอที่เป็นของผู้ใหญ่มีความรุนแรงหรือเปล่า หรือเป็นอะไรที่แบบว่าเลือดสาดกระจายอะไรแบบนี้ไหมนะฮะมันก็จะบอกเป็นข้อๆนะครับเพื่อนๆว่าของเราเนี่ยติดอยู่ในหัวข้อพวกนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าทาง YouTube เขาจะต้องกรองนะฮะมีพวกยาเสพติดอะไรหรือเปล่านะครับในในวิดีโอของเรานะฮะซึ่งถ้าเราไม่มีนะเพื่อนๆให้เรามาบรรทัดสุดท้ายนะครับเราบอกว่าเฮ้ยวิดีโอเราทั้งหมดเนี่ยเราไม่มีเลยนะที่คุณพูดมาเราไม่มีเลยเห็นไหมครับมันก็จะบอกว่าเอ้ยเราไม่มีเลยนะพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นครับขวามือ มันก็จะบอกว่าแล้วภาพรวมของวิดีโอคุณเนี่ยมันมันปลอดภัยใช่ไหมเพราะว่าเขาจะได้ส่งพวก ad พวกไลน์หรือเปิดไอสิทธิพิเศษอะไรของเราให้นะครับว่าเอ้ยวิดีโอเนี้ยปลอดภัยจริงๆ ซึ่งเราตรวจสอบได้ก่อนอยู่แล้ว ก่อนที่ YouTube จะตรวจสอบนะครับ คือเป็นการช่วยเขาด้วยเพราะเราคือ partner เขานะครับแล้วกดโอเค ภาพรวมเราเนี่ยโอเคเลย save ไม่มีปัญหานะฮะกดไปโอเคแล้วเราก็กด next ครับอ่าหลังจากนั้นเราจะมาอยู่ที่ video element นะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วมันเป็นแบบกดอะไรไม่ได้นะครับแสดงว่าบรรทัดข้างล่างนะครับเพื่อนๆวิดีโอตรงเนี้ยของเพื่อนๆยังอัพไม่อัพโหลดไม่เสร็จนะฮะมันจะต้องรออัพโหลดก่อนนะครับผมอ่าในวิดีโอ element เนี่ยมีอะไรบ้างครับ <coughs> มี add subtitle นะครับ ตรงนี้เราสามารถกด add subtitle ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ใส่นะครับสองอ่าแล้วก็มี add end screen นะครับ end screen คือตอนจบนะครับของวิดีโอเพื่อนๆเคยเห็นไหมมันจะมีว่ามีวิดีโอต่อไปแนะนำว่าควรดูอะไรแล้วก็มีปุ่ม subscribe นะครับ ซึ่งผมจะไปใส่ตรงนั้นนะฮะผมต้องการใส่ผมก็กด add เข้าไปครับอ่ามันก็จะให้เลือกฟอร์มนะครับว่าเราจะใส่แบบไหนนะฮะอ่าเช่นอันแรกนะครับนี่หนึ่งวิดีโอหนึ่ง subscribe นะครับหนึ่งวิดีโอหนึ่ง subscribe นะฮะอ่าหรืออ่าเป็น subscribe กับ playlist อะไรอย่างเงี้ยครับหรือสองวิดีโอแหมวันนี้หรือหนึ่งวิดีโอ playlist แล้วก็ subscribe นะตามตำแหน่งพวกนี้นะครับเอาเป็นว่าผมเลือกแบบง่ายๆนะครับเป็นวิดีโอกับ subscribe แล้วกันนะครับพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะวางตำแหน่งให้เราแบบนี้นะครับ เราสามารถบอกว่าตรงเนี้ยมันจะบอกว่ามันจะส่งวิดีโอที่ best view ก็คือว่ามีคนดูเยอะสุดมาวางให้เรานะฮะคนดูดีที่สุดอย่างเงี้ยมาวางให้เรา หรือเราสามารถเลือกได้เราก็คลิกครับเห็นไหมฮะเป็นอัปโหลดล่าสุดหรือจะเลือกเองนะฮะอ่าถ้าเรากดเลือกเอง เราก็สามารถเลือกวิดีโอได้เองนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นรีวิวนะครับเป็นหลอกคลิปลองรีวิวนะฮะเราก็สามารถเลือกวิดีโอที่เราต้องการให้มันขึ้นไปแสดงเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับอ่าผมเอานี้นะ embed น่าเห็นไหม embed ของคลิปลองรีวิวนะครับ แล้วก็มีปุ่ม subscribe แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่มันแสดงผลนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงเนี้ยด้วยความที่ผมสร้างกล่องไว้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะเราก็เอามันไปแสดงที่กล่องนี้ครับ อ่า อ่า นะครับ แต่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  ตำแหน่งมันไม่เข้ากับรูปผมนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรูปนะครับ ให้มันได้ตำแหน่งที่สวยงามนะฮะ เช่นผมเลื่อนนี้ไปอยู่ข้างบนนะฮะ ไอ้เจ้านี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่า ถูกไหมครับ อ่า ผม add วิดีโออีกสักอันได้ไหม เอ๊ะ สร้างวิดีโอเพิ่มหน่อยฮะ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ใส่วิดีโอไปสักสองอัน แบบนี้นะฮะ ตรงนี้เราเลือกได้ครับว่าจะเอาเป็น อ่า best view แล้วกัน ปึ๊บ โอเค นะฮะ อันนี้ผมกลับมาอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่มันเท่าๆกันนะครับ พอมันรันไปนะฮะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า โอเค สวยงามนะครับ นี่คือการใส่ ตอนจบมันนะครับ ใส่อย่างนี้ดีกว่านะฮะ อ่า โอเค ทีนี้ผมก็กดเซฟได้เลยครับ อ่า เอาละ เราได้ตัว end screen ที่เป็นการแนะนำการกด Subscribe แล้วก็วิดีโอที่เราแนะนำให้ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้น Add Card คืออะไรครับ Add Card หมายถึงว่าเวลาเราดูวิดีโอกันอยู่นะฮะ แล้ว มันจะมีขวาบนจะมีสัญลักษณ์ตัว i ขึ้นมา แล้วก็แนะนำวิดีโอ ถ้าเราคลิกตรงนั้นมันจะดีดไปวิดีโอที่เราแนะนำเลยนะครับ เราก็ลองมาใส่กันเลยนะครับ อ่า เราใส่ด้วยนะครับ ผมว่าสมมติว่าคุณดูวิดีโอถึงนาทีที่ห้านะฮะ ผมจะใส่วิดีโอไปตัวหนึ่งครับ อ่า เราคลิกไปนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นวิดีโอแบบคลิปโง่ๆแล้วกันครับ แล้วหน้ากระทะร้อนกดปึ้งเข้าไป มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะ suggest วิดีโอขึ้นมาให้เป็นตัว i ตอนเราดูวิดีโอตอนตอนนาทีที่ห้าประมาณนี้ฮะ เราก็กดเซฟเข้าไป โอเค ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ อ้าว เรากดขั้นตอนสุดท้ายครับ กด next โอเค ตอนนี้เขาเช็คให้เรียบร้อยครับว่า มันผ่านหมดนะฮะ อ่า กด next ครับ โอเคนะนี่สำคัญครับเพื่อนๆ ถ้าเรากดเซฟหน้านี้นะครับ วิดีโอเราจะจะ on air เลยหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเรากด private อย่างนี้นะฮะ คือ เราดูได้คนเดียวเฉพาะเรานะครับ หรือเรา add ไปหาคนที่เราต้องการให้ดูเท่านั้นนะ มันจะไม่สาธารณะนะครับผม ต่อไปก็เป็น หัวข้ออันที่สองครับ คืออันนี้วิดีโอจะไม่อยู่ใน list นะครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นลิงก์ดูผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น private เก็บไว้ก่อนนะครับ พร้อมเมื่อไหร่เราค่อย on air นะครับ หรือเราเลือกอันนี้ครับ public คือถ้าเรากด กดเปิดไปเลยเนี่ย เซฟเลยเนี่ยวิดีโอคุณจะขึ้นไปบน YouTube ทันที แล้วก็พร้อมที่จะให้คนดู เลยตอนนั้นเลยนะครับ หรือถ้าเราจะเซตตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดถูกนี้หมายถึงว่าวิดีโอเราจะเหมือนกับการดูรายการทีวีครับ ไม่สามารถเลื่อน เลื่อนอ่าดูแต่แต่ละนาทีได้จนกว่ามันจะเล่นจบไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกทีถึงจะเลื่อนได้ เหมือนเราดูทีวีเราเลื่อนเราเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น schedule นะครับ ก็คือว่าเราตั้งเวลาในการ on air นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมจะตั้งเวลาในการ on air นะครับผมอ่า ของผมเนี่ยคลิปฟอกอากาศเนี่ยผมก็จะ on air ในเดือน สิงหา นะฮะ อ่าเราเลือกเวลาครับสิงหานะครับ วันที่หกสิงหานะฮะเวลานะครับ เวลาเวลากี่โมงดี เวลาสัก ทุ่มครึ่งแล้วกันทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งดูถึง พี เอ็ม นะครับทุ่มครึ่ง โอเคนะฮะแล้วก็ time zone ตรงนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับ ของเราก็เป็น local นะครับบวกเจ็ด เจ็ดชั่วโมงนะครับเป็นของไทยนะฮะ โอเคถ้าเราเซตตรงนี้ก็เหมือนกับเซตตรงนี้นะฮะ ไอ้เมื่อกี้หายไปแล้วนะครับเราพอเรากี้ schedule ข้างบนมันหายไปคือเซตว่า เราจะดูแบบว่าในตอนที่เรา on air เนี่ยตอนเจ็ด เจ็ดโมงครึ่งทุ่มครึ่งเนี่ย เราจะไม่สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้คือดูพร้อมๆกันเหมือนเราดูละครช่องสามกลางคืนน่ะเราเลื่อนไม่ได้ต้องรอดูใช่ไหมเป็นลักษณะนั้นไปครับจนมันจบไปแล้วเราถึงกลับมาดูอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วแบบเลื่อนได้นะฮะเลื่อนช่วงดูได้นะฮะ โอเคเท่านี้นะครับเราก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็กด set schedule เข้าไป อ่า คราวนี้เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์มานะครับอ่า และหน้านี้เพื่อนๆก็จะดูก็กด copy แล้วดูได้เลยนะครับเราก็ปิดไปนะครับ เรามาดูที่ส่วนของคอนเทนต์ของ อ่าสตูดิโอแล้วนะครับก็จะเห็นว่า occtrip ลองรีวิวนะครับเพิ่มโอกาสได้เข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วก็ตั้ง schedule ไว้แล้วนะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปิดรายได้เอาไว้นะครับโอเคก็คือเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะอัพโหลดวิดีโอลง YouTube นะครับว่าปุ่มไหนทำอะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ occtrip Channel นะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ